f ฟอร์บ vs ลีโนางปวดอะไรลีโอแต่เช้าย Say What What Do like you hungry? h i s บ้า so hmm. ไปแล้วเฟอร์บี้ใช่ไหมพี Leo. ่ลีโอ What is been say para porro ดีโอบอกฉันเป็นผู้ชายอยู่ในอ่างของฉันดีๆนางดีใจขนาดนั้นอ่ะกินข้าวอ้อยนางงับนิ้วค่ะไลกี่ไลกี้ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ You happy? The baby love it Oh, You love it โอ้ย so cute Rio love it too Impress e โอ้ยตอแหละสนุกอีกลูกสาวฉัน Rio ก็มีความสุขในลูกโอเคไม่แกล้ง Rio แล้วอ้าวนางบอกครับโอเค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  นางปรีมดูนางทำหน้าทำตาสิ dreaming oh my gosh okay